ดูทางนี้ที่เรียกจะมาทางนี้นะ
ดูภูเขาสิ
โอ้โห โอ้โห
ใก ล้ๆเหรอ
โอ้โห ทางรถไฟไกลมาก ไหนรถไฟตัวเล็กๆบีออกมาตอนไหนเนี่ย
มันออกมาตอนนี้แหละ
ไหนแม่ล่ะ
นี่ไงเห็นดำๆไหม
แม่ตามอยู่ไหนอ่ะ
ก็ไม่ต้องอยู่ข้างล่างไง
ไหนดูแม่แต้มไหม
บ๊ายบาย
แม่ตา แม่ตาอยู่ทางนี้ทาง แม่ตาอยู่คนนี้คนเดียวเหรอ ถ้ายังมาเหรอ ไม่ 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 ให้ลงมาก็ไม่ไป
ว้าว
เอา แม่หลวงก็ให้รถไฟเหยียบมาเจ้าโลก ทำไมไม่ต้องไม่ขึ้นมาหาอ่ะ
เดี๋ยวแม่
ก็มาดิ